Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวตำนานขัดตราทัพผู้ปลุกผีเข้ารอบ นับตั้งแต่ที่โอเล่กุนนาโซชาครับถูกปลดไปแน่นอนนะครับทุกคนต่างให้ความสนใจในเรื่องของโค้ชคนใหม่ที่จะมาเป็นนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นพอชซีดานและก็ล่าสุดครับมีข่าวกับเออร์เนสโต บาลเบเดครับอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาแต่ในตอนนี้ครับคนที่ต้องมารับหน้าที่แทนชั่วคราวแบบไม่รู้ว่าจะยาวนานขนาดไหนนานแค่ไหนก็คือไมเคิล คาร์ริกนะครับที่พอแขวนสตั๊ดปุ๊บก็มารับงานเป็นผู้ช่วยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อทันทีครับและเขาก็อยู่ร่วมกับกุนซือมาทุกยุคตั้งแต่ป๋าเฟอร์กี้นั้นวางมือไปซึ่งโอเคแหละครับเขาไม่ใช่คนที่จะมาทำหน้าที่สานต่อภารกิจอันหนักอึ้งต่อจากโอเล่กุนนาโซชาแต่ในเมื่อทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไป The show must go on ก็ต้องสู้กันไปครับลองกันดูสักตั้งโดยเขาครับถูกตั้งคำถามมากมายว่าทรงบอลจะเป็นอย่างไรจะไร้ทรงหรือเปล่าจะเหมือนเดิมไหมเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่า และคาริกนะครับก็ได้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เจอกับเบียริอัลนะครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยก็รู้แหละว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ตอนนี้หน้าที่ของพวกเราคือการโฟกัสเกมตรงหน้าเรื่องของแผนการเล่นมันอาจจะมีบางส่วนคล้ายกับของโอเล่อยู่บ้างแต่ก็จะมีอีกหลายส่วนเหมือนกันที่มาจากความคิดของตัวเขาเอง และแน่นอนครับว่าหลายคนเนี่ยอยากเห็นการจัดทัพของคาริก และสุดท้ายครับเกมสุดสำคัญนี้มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมันคือเกมชี้ชะตานะครับว่าปีศาจแดงจะอยู่หรือว่าจะไปจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแรกอีกหนึ่งปีหรือเปล่าปีก่อนก็ตกรอบแรกปีนี้ก็มีโอกาสสูงครับแต่พอได้มีการประกาศรายชื่อมาครับคาริกเนี่ยก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ครับตั้งแต่ประกาศรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเลยนะครับคาริกครับตัดสินใจ drop บรูโน่ ฟาร์นันเดสนั้นนั่งที่ข้างสนามเริ่มต้นโดยการส่งดอนนี่ ฟานเดอเบกนั้นลงเป็นตัวจริงซึ่งนี่คือการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของดอนนี่ ฟานเดอเบกในฤดูกาลนี้ครับโดยก่อนหน้านี้ครับทั้งฤดูกาลเนี่ยฟานเดอเบกเป็นตัวจริงเพียงแค่แมตช์เดียวก็คือเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนั่นนะครับผมเกมนั้นเนี่ยเขาเป็นตัวจริงและเกมนั้นก็แพ้ต่อเวสต์แฮมแล้วก็ตกรอบคาราบาวคัพไปนั่นเองครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยการส่งเจดอนซันโชนั้นลงก่อนเมสันกรีนวูดแล้วก็เริ่มต้นด้วยการใส่อันโทนี่มาร์เซียลลงลากเลื้อยแทนที่ของมาคัสแรดฟอร์ดถือว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยครับแต่ว่าก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยแม็ก and เฟร็ดอีกแล้วหรอแม็กโทร and เฟร็ดอีกแล้วหลายคนก็อ่ะตามใจอยากเล่นแบบนี้ก็ตามใจแล้วก็รอดูกันอยู่นะครับซึ่งโอเคเลยครับว่ารูปเกมดูไม่สนุกเร้าใจเล่น play safe แต่อย่าลืมนะครับว่าชื่อชั้นกุนซือของเบียริอัลไม่ธรรมดาครับเป็นอูไนเอเมรี โซชาเนี่ยเคยแพ้มาแล้วครับในรอบชิงยูโรป้าเชลซีกว่าจะชนะได้เนี่ยโหก็ต้องดวลจุดโทษกันถึงดีกาครับถึงแม้ว่าโอเล่เนี่ยจะทำทีมชนะมาเมื่อเกมแรกแต่ก็เป็นทีเด็ดของโรนัลโดซัดในช่วงของท้ายเกมเส้นแดงผ่าแปดมาครับ แต่แน่นอนแหละครับว่าฝีมือของคาริกชื่อชั้นของคาริกประสบการณ์ของคาริกนั้นสู้อะไรอูไนเอเมรีไม่ได้เลยนะครับเพราะนี่คือการลงทำทีมคุมสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในชีวิตของไมเคิลคาริกเขาเป็นผู้ช่วยมาตลอดแต่คราวนี้เป็นกุนซือเต็มตัวแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นขัดตราทัพแต่ก็ใส่สูทผูกไทยืนแล้วก็นั่งข้างสนามบัญชาเกมและเขาคือผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มตัวถึงแม้ว่าไม่ใช่ถาวรแต่ก็เป็นเกียรติประวัติต่อชีวิตเหมือนกันนะครับผมสุดท้ายครับคาริกเนี่ยพาทีมบุกเก็บสามแต้มได้ถึงสเปนครับและเก็บคลีนชีทได้และนี่คือคลีนชีทเกมแรกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ ซึ่งโอเคแหละครับว่า รูปทรงดูแล้วไม่โอเคครึ่งแรกเนี่ยเกือบจะโดน เดเคอาเซฟไปเยอะแยะมากมายหลวงพ่อเดเนี่ยโหเซฟสุดๆและก็มาได้ประตู ลูกแรกจากความผิดพลาดของผู้เล่นเบียร์เรอัลแล้วก็เป็นโรนัลโดนั้นยิงเข้าไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยทางด้านของซานโชนั้นซัดด้วยขวาเสียบเสาแรกเข้าไปนะครับแต่ว่าอย่าลืมครับว่านี่คือการคุมทัพครั้งแรกการขัดตราทัพของกุนซือวัยสี่สิบปีคนนี้อย่างไมเคิลคาริกต่อจากนี้ก็ต้องมารอดูว่าใครกันล่ะจะเข้ามาเป็นนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดภารกิจอันหนักอึ้งนี้ของคาริก แน่นอนครับว่าสุดสัปดาห์นี้คือการเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีจ่าฝูงที่ฟอร์มสุดโหดครับเกมในลีกเนี่ยก็เพิ่งบุกไปถล่มเลสเตอร์ถึงคิงพาวเวอร์มาได้สามต่อศูนย์แล้วก็เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ถล่มยูเวนตุสไปได้ถึงสี่ต่อศูนย์ยังไงก็เป็นกำลังใจกับไมเคิลคาริกคนนี้กันแล้วกันนะฮะไม่รู้แหละว่าจะเป็นยังไงคุมไปถึงกี่นัดแต่ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของตำนานขัดตราทัพผู้ปลุกผีเข้ารอบเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชินของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ